คลิปนี้นุชจะมาทำมื้อเย็นแก้พุงป่องกันค่ะ มีทั้งเมนูสลัด น้ำสลัดฟักทองค่ะ แบบ creamy creamy แซนวิชแร็พสไตล์เม็กซิกันแต่รสชาติไทยๆค่ะ และน้ำสมูทตี้สีสันสดใส รับรองว่าอิ่มแต่ไม่เพิ่มพุงค่ะ ทำเป็นมื้อเย็นกินได้ทั้งครอบครัว หรือว่าจะเป็นไอเดียทำขายก็ได้นะคะ เปิดคลิปไว้ดูให้จบแล้วทำตามนุชได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นุช saladcreator ค่ะ พุงป่อง ใครเป็นกันบ้างเอ่ย ไม่ใช่แค่คนอ้วนเท่านั้นนะคะ ที่มีพุงแต่คนผอมบางทีก็มีพุงเหมือนกันค่ะ แค่ซ่อนเอาไว้นะคะ นอกจากไขมันมันจะมาสะสมที่พุงแล้ว มันยังไปสะสมตามต้นแขนนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ต้นขาค่ะ สาเหตุเกิดจากการที่เรานะคะ กินอาหารเข้ามามากกว่าที่เราเอาออกไปจากร่างกายค่ะในยุคของเรานี้นะคะ มีความสะดวกสบายกันมากกว่าเมื่อก่อน โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศเนาะ เราทำงานอยู่หน้าคอมแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่เราจะได้เดินน้อยมากๆ พอถึงช่วงเวลาอาหารปุ๊บเราก็สั่งอาหาร Delivery มากิน โอกาสที่จะได้เดินก็คือไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่มีความตั้งใจที่จะขยับร่างกายเนี่ย วันวันนึงนะคะ เอานาฬิกามาจับเลย เดินแค่ประมาณ 1,000 ไม่ถึง 2,900 นะคะนั่นก็คือว่าเราเอาพลังงานไปใช้เนี่ยน้อยมากค่ะ แต่ว่าตอนที่เรากินเป็นไงคะ กินบุฟเฟ่กินตอนมื้อเย็นโอ้โห มื้อหนักๆทั้งนั้นเลย มันก็เลยมาสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะพุงเนี่ยเอาเข้าง่ายมากแต่เอาออกยากมากๆเลยค่ะ สิ่งที่มันสะสมอยู่ตรงเนี้ยมันก็คือไขมัน แล้วอาหารที่เรากินส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่มีไขมันสูง อย่างเช่นผัดผัดทอดทอด processed food พวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนุชก็จะมาแนะนำทุกๆคนค่ะ เรื่องการเดินให้ไปคิดกันเอาเองนะคะ ว่าจะมีการบริหารเวลาให้เดินได้วันละ 5,900 ได้ 19,000 ยังไง แต่เรื่องอาหารถ้าทุกคนมาเจอนุชแล้วโชคดีมากๆค่ะ เพราะนุชจะแนะนำอาหารที่มีไขมันต่ำมีไฟเบอร์สูงมาให้ทำทานกันค่ะ คลิปนี้นุชจะมาแนะนำเมนูสำหรับมื้อเย็นก็ได้ค่ะ เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยเราควรจะทานอะไรที่มันเบาๆ แต่รู้สึกอิ่มนะคะ อิ่มแบบเบาๆ อิ่มไม่จุก เมนูวันนี้จะมีไฟเบอร์ที่สูงมากนะคะ ช่วยในการขับถ่าย พอเราขับถ่ายได้ดีมีไฟเบอร์สูง สิ่งนี้มันจะทำให้ช่วยลดไขมันค่ะ เราไม่เติมไขมันใหม่เข้าไป และเรากำจัดไขมันเดิมออก มันก็จะช่วยทำให้เราลดพุงได้แล้วค่ะ นุชจะมาสอนทำสลัดฟักทองย่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วจะต้องแบบโอ้โหมันน่ากินมากเลย แล้วฟักทองเป็นอะไรที่กินแล้วอิ่มท้องไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ หลายคนกลัวแป้งในฟักทองโอ้ฟักทองมีแต่น้ำมันทำให้อิ่มท้องนะคะ แล้วก็น้ำสลัดฟักทองค่ะ เราจะเอาฟักทองมาทำน้ำสลัดโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำแซนด์วิชแรปนะ เป็นแซนด์วิชแบบเม็กซิกัน wrap ค่ะ แต่เราจะทำแบบรสชาติไทยๆค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำปั่นค่ะ เป็นน้ำปั่นชะลอวัยที่สีสันน่าทาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็อร่อยนะคะ ฟังแล้วโอ้โหอยากจะทำแล้วใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ด้วยนะคะ คลิปต่อๆไปเราจะได้เจอกันอีกค่ะ ถ้ากดแล้วไปดูวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกเลยเราจะมาทำน้ำสเปรย์ที่เอาไว้ทาตัวตอร์ติญญากันค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาผสมกับมายองเนสในอัตราส่วน1:1 ค่ะ เพราะว่านุชอยากจะทำให้มันเป็นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดที่เป็นแบบไขมันต่ำค่ะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเป็นเนื้อครีมเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นน้ำออกเหลวๆหน่อย แต่ว่าดีต่อสุขภาพค่ะ เอามาผสมกันแล้วก็คนๆๆให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ เราจะมาทำตัวทูน่ากันค่ะ เอาทูน่ามาครึ่งกระป๋องนะคะ เป็นทูน่าแบบไหนก็ได้เนาะ แต่ไม่เอาน้ำค่ะ จากนั้นจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยค่ะ มาผสมกับทูน่าเพื่อให้เป็นทูน่าแซ่บค่ะ มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยไม่เผ็ดมากนะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้การทานแซนด์วิชแรปของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาแป้งตอร์ติญญานาบกระทะให้มันนุ่มๆ เวลาห่อมันจะไม่แตกง่ายค่ะ วิธีการก็คือใช้กระทะแบบไหนก็ได้ที่มันมีริ้วหรือว่าเป็นกระทะแบบผิวเรียบก็ได้ค่ะ เปิดแก๊สค่ะ วอร์มกระทะให้มันร้อนๆก่อน เมื่อร้อนแล้วก็เอาแป้งลงไปได้เลยค่ะ จับดูนะคะ ถ้ามันนุ่มๆเนี่ยเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ค่ะ ในส่วนของผักค่ะ นุชจะใส่แครอทค่ะ แครอทก็สไลด์เป็นบางๆ สั้นๆแบบนี้นะคะ และนี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ เอามะม่วงที่ไม่สุกงอมเกินไป ให้มันใกล้จะสุกอะค่ะ แล้วก็มีลักษณะที่แข็งนิดนึง เราจะได้แบบสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ได้ค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือช่วยให้เราไม่เป็นหวัดค่ะ ใส่แค่เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ซอยบางๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบมะเขือเทศนะคะ นุชแนะนำให้ซื้อเป็นมะเขือเทศเนื้อนะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศท้อ ถ้าท้อเนี่ยมันจะมีความคาวนิดนึง แต่ถ้าเป็นมะเขือเทศเนื้อ มะเขือเทศทานสด มันจะช่วยให้เรากินได้ง่ายขึ้นค่ะ คือมีแต่ความหวาน มีแต่ความอร่อยนะคะ ลองดูนะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำแรปแล้วนะคะ เอาแป้งตอร์ติญญามาค่ะ แล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำให้เป็น4ช่องนะคะ แล้วก็พับพับพับค่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วเนาะ เพราะนุชก็เคยทำหลายรอบในช่อง Salad Creator นะคะ ตัดเรียบร้อยก็คือราดน้ำสเปรย์ค่ะ น้ำสลัดครีมซีฟู้ดของเรานั่นเอง ราดลงไปนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วทั้งแผ่นเลยค่ะ ช่องแรกนุชจะใส่เป็นทูน่าที่เราผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะเราก็ใส่วางลงไปเลยค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่าเวลาห่อมันจะห่อยากนะคะ อีกช่องหนึ่งค่ะจะเป็นช่องของผักเนาะ ผักก็จะใส่แครอทก่อนนะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ จากนั้นก็เป็นมะม่วงนะคะ ผลไม้ช่วยทำให้การทานของเราเนี่ยมันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกช่องหนึ่งค่ะ ช่องสุดท้ายใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ นุชใส่ไป 3 แผ่นเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ผักนี้ชื่อว่า butterhead นะคะ ใส่ประมาณ 2 ใบก็พอแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มพับแล้วค่ะ พับมุมแรกเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆประคองมันไว้นะคะ จากนั้นก็พับครั้งสุดท้ายค่ะ เอามือกดผักไว้นิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผักประมาณนี้กำลังพอดีเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นุชใช้กระทะนี้เพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวแรปของเราเนี่ยมีลายสวยๆ เราก็นาบลงไปค่ะ พอมันเริ่มแบบร้อนมากขึ้นนะสักพักหนึ่งนะคะ เราก็พลิกเลยค่ะ พลิกแค่ครั้งเดียวนะคะ ลายมันจะได้สวยๆเนาะ เห็นไหมคะ ลายสวยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซนด์วิชเม็กซิกันแรปซีฟู้ดทูน่าค่ะ เมนูถัดไปเป็นเมนูสลัดค่ะ เราจะทำน้ำสลัดฟักทองค่ะ แบบ creamy creamy นุชจะใช้เป็นฟักทองอบนะคะ อบง่ายๆค่ะ ไฟ 170 องศาเป็นเวลา 30 นาที ก็จะทำให้ได้ฟักทองที่นิ่มๆ นุ่มๆ แบบนี้ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ใช้ฟักทองอบนะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ แล้วก็เมล็ดฟักทองค่ะ 1 ช้อนโต๊ะทาฮินี่หรือว่าเป็นงาขาวบดนะคะ อันนี้คือมีขายสำเร็จรูปนะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ 1/4 ช้อนชาค่ะ หรือว่านิดเดียว พริกไทยขาวป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ ปาปริก้า 1/4 ช้อนชา พริกป่นแดงนิดนึงค่ะ น้ำเลมอนค่ะ บีบมาจากเลมอนเลยนะคะ ประมาณ 4 ช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงในโถปั่นแล้วก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ การปั่นนี่ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัตถุดิบที่ปั่นค่อนข้างง่ายเนาะ เราก็ปั่นจนกว่ามันจะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปมาเตรียมผักที่เราจะใส่สำหรับจานสลัดกันค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อผักที่มันมีขายในท้องตลาดได้เลยนะคะ เอาให้หลากหลาย นุชก็จะใส่อย่างแรกเลยอันนี้ radish เราจะซอยบางๆค่ะ ให้มันดูแบบสวยงามนะคะ อันนี้คือขอบของตัว radish คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ เห็นเป็นสีชมพูชมพูเนาะ ถ้าซอยหนามันจะทานยากค่ะ เพราะรสชาติมันจะเหมือนหัวไชเท้าเลยนะคะ แครอทก็สไลด์ธรรมดาเลยค่ะ และนี่คือกระเจี๊ยบเขียวแบบสดๆเลยนะคะเราใส่แค่ประมาณ2ฝักก็พอนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะมันจะแบบมีน้ำยืดๆหน่อยแต่ว่านุชอยากจะให้ฝึกทานกันนะคะเพราะว่าตัวนี้คือช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหารมากเพราะตัวเมือกเนี่ยจะช่วยเคลือบกระเพาะของเราไม่ให้มีการอักเสบนะคะแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายด้วยมีไฟเบอร์สูงมากนะคะอันนี้ก็เป็น butterhead นะคะแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำที่แบบว่าตักเข้าปากแล้วมันไม่เกะกะปากของเรานะคะ มาจัดสลัดให้น่าทานโภชนาการครบกับนุชกันค่ะเราจะเริ่มจากการวางตัวผักสลัดลงไปก่อนนะคะ butterhead ที่หั่นไว้เมื่อกี้วางลงไปเนาะ แล้วตามด้วยฟักทองค่ะจานนี้คิดว่าคนเดียวน่าจะทานไม่หมดต้อง2คนขึ้นไปนะคะจากนั้นก็เป็นไข่นี่เป็นไข่ดาวน้ำค่ะนุชใช้วิธีการดาวแบบ ใส่ไว้ในไมโครเวฟนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นไข่ต้มก็ได้ค่ะวางแครอทลงไปค่ะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ นี่เป็นแคนตาลูปค่ะที่นุชหั่นไว้นะคะนุชจะสอนให้ทุกคนเนี่ยจัดสลัดนะคะให้เป็นหมวดหมู่แบบนี้มันจะได้ช่วยทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ยรู้สึกอยากทานขึ้นมาแล้วก็ควรจะเลือกสีสันด้วย แล้วก็วางถั่วแระลงไปตรงนี้เลยนะคะถั่วแระก็คือเป็นตัวช่วยทำให้อิ่มท้องเหมือนกันค่ะ เอา radish วางไว้ตรงกลางนะคะสวยๆเลยแล้วก็ตามด้วยกระเจี๊ยบเขียวค่ะนิดเดียวก็พอนะคะสำหรับคนไม่คุ้นเคยเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากเล็กน้อยก่อนค่ะนี่คือแครนเบอรี่อบแห้งค่ะการใส่ผลไม้อบแห้งลงไปด้วยเนี่ยมันทำให้การทานสลัดของเรามันอร่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อมีอะไรนิ่มๆแล้วก็ต้องมีอะไรกรอบๆบ้างนะคะนี่เป็นเฮเซลนัทค่ะเราก็วางลงไปมุมนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสลัดฟักทองย่างค่ะ ต่อไปเป็นน้ำปั่นค่ะเป็นน้ำปั่นที่หน้าตาดีมากนะคะรสชาติอร่อยไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ มาดูส่วนผสมค่ะมีลูกเดือยค่ะใส่ประมาณ50กรัมค่ะตามด้วยบีทรูทสักชิ้นหนึ่งนะคะ สับปะรดค่ะประมาณ50กรัมค่ะ แล้วก็ใส่กล้วยหอมนะคะประมาณลูกหนึ่งหรือว่าใครมีเป็นกล้วยเล็บมือนางก็ใส่ได้นะคะ peanut butter ค่ะใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะอันนี้ก็ช่วยทำให้มีความมันมากขึ้นเนาะแล้วก็ตามด้วยเมล็ดเจียค่ะใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะสุดท้ายตามด้วยน้ำเปล่าเพื่อให้มันปั่นได้ง่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ยกไปปั่นได้เลยค่ะเครื่องปั่นเพื่อนๆสามารถจะใช้เครื่องปั่นแบบที่มีอยู่ในบ้านได้เลยนะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องปั่นสมูทตี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เนื้อเนียนมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสีน่าทานมากเลยใช่ไหมคะเรามาแต่งหน้าตัวน้ำปั่นด้วยกราโนล่าค่ะ วางลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ อร่อยมาก เป็นไงคะ น่าทานมากใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ เปิดคลิปไปทำไปด้วยก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีไอเดียเมนูในการลดพุงก็เอามาแชร์เพื่อนๆคนอื่นได้นะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ นุชหวังว่าเมนูนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นค่ะ นุชจะทำไอเดียเกี่ยวกับอาหารสุขภาพที่สามารถทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ไม่ว่าจะเป็นสลัดแซนด์วิชหรือว่าอื่นๆนะคะ มีมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ